สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Graphic Design by ครูพัฒน์นะครับ วันนี้นะครับเป็นการ live stream นะครับผ่านช่อง YouTube นะครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องการทำปกแผนปฏิบัติการนะครับของโรงเรียน หรือเราจะนำไปประยุกต์ใช้กับปกงานของเราอื่นๆก็ได้นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบ วันนี้เราจะทำตามรูปแบบตามนี้นะครับออกโทนสีเขียวนะครับวันนี้ขั้นตอนที่ 1 ให้ไปที่ไฟล์ new นะครับ ไฟล์ new เพื่อที่จะสร้างหน้าเปล่า หน้ากระดาษเปล่าขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ให้เลือกตัวนี้ แล้วก็เลือกขนาดเป็นปกมาตรฐานของเราก็คือ A4 นะครับ Resolution ความละเอียดของมัน เอาไว้ที่ 300 ปกตินะครับ Color Mode เป็น RGB เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะประยุกต์เหมือนว่าเราจะทำไปนำไปทำเป็นปริ้นลงไวนิลนะครับ ลงป้ายไวนิลเราถึงจะใช้ CMYK นะครับ แต่ถ้าเราใช้ปริ้นธรรมดานะครับปริ้นปกธรรมดาใช้ RGB นะครับ โทนสีจะได้ไม่เพี้ยนนะครับแล้วก็กดโอเคครับได้หน้าเปล่าขึ้นมาแล้วขั้นตอนที่ 1 เดี๋ยวผมทำรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ก่อนเนาะทำสามเหลี่ยมตัวนี้ก่อน ไปที่ถ้าบางท่านนะครับ เครื่องบางท่านมันอาจจะเป็นรูปแบบนี้ เป็นเครื่องมือตัวนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้คลิกขวา คลิกขวานะครับ เลือกตัวนี้นะครับสังเกตดูว่ามันจะมีรูปสามเหลี่ยมรูปอะไรต่างๆ มาให้มากมาย ท่านไหนนะครับ เครื่องท่านไหนไม่มีให้มาเลือก แสดงทั้งหมดนะครับ แสดงทั้งหมด มันก็จะโชว์แบบนี้นะครับมาเริ่มวาดกันเลยครับเดี๋ยวผมหารูปสามเหลี่ยมตัวนี้ ทุกครั้งนะครับ อย่าลืมกดชิปด้วย กดชิปด้วย เห็นไหมครับ กดชิปด้วย กรณีที่เราจะปรับขนาดหรือว่าวาดรูปพวกนี้หรือจะปรับขนาดรูปให้เล็กลงหรือว่าใหญ่ขึ้น ถ้ากรณีที่ไม่กดชิปดูนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ มันย้วย มันจะไม่สมดุลกัน ถ้าหากอีกกรณีหนึ่งถ้าผมกดชิป แล้วก็ดึง กดชิปดึง ดึง เห็นไหมครับ มัน จะสมดุลแล้วก็มันจะไม่ย้วย ไม่ เสียรูปนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ โอเค ลาก ทีนี้ผมอยากให้จุด ตัวนี้ จุดยอดตัวนี้มันมาอยู่ข้างล่าง ต้องทำยังไงนะครับ ขยับขึ้นไปไว้บนสุด กดชิป Alternate รวมกันนะครับ กดพร้อมกันนะ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ตรงจุดยอด แล้วก็ คลิก ค้างไว้หนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนลงมา ได้ไหมครับ ประมาณนี้ ก็ปรับเอาตามสมควรนะครับ ทีนี้ เราได้จุดยอดแล้ว เดี๋ยวผมจะ วาดตัวนี้ต่อเห็นไหมครับ เส้น ตัดลงมานะครับ วาดเส้นตัดลงมา เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ เดี๋ยว ตัวนี้ไม่เหมาะนะครับ กด delete ไปก่อน เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ ใช้ตัวนี้แทน เครื่องมือตัวนี้นะ ถ้าใครไม่เจอให้คลิกขวาเหมือนเดิม คลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ให้ได้ตามมุมเห็นไหม ให้มัน ขนานกันกับตัวสามเหลี่ยม ของเรานะครับ ให้มันขนานกัน ประมาณนี้ กดหนึ่งครั้งแล้วก็ลากลงมา แล้วก็กดชิปค้างไว้ให้มันถ้าเราไม่กดชิปเห็นไหม ถ้าเราได้เส้นแบบนี้แล้ว ถ้าเราไม่กดชิปมันเป็นยังไงครับ มันไม่ตรงใช่ไหม ให้กดชิปด้วยถ้ากดชิปมันจะตรงเห็นไหม มันจะตรงให้เราทันที เห็นไหมอันนี้ผมไม่กดชิปนะ ถ้าผมกดชิปก็จะได้ตรงแบบนี้นะครับ ได้แล้ว ลากมา ลากมา ถึงจุดนี้แล้วกด enter หนึ่งครั้ง จะได้แบบนี้ ทีนี้ ให้เราสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ โดยการคลิกที่ปุ่ม นี้นะครับ create a new layer นะครับคลิกหนึ่งครั้ง สังเกตว่าเราได้ layer ใหม่ขึ้นมา ทีนี้ ได้ layer ใหม่ขึ้นมาแล้ว ละเลงเลยครับ เดี๋ยวผมเอาสีอ่อนเนาะ เอาสีอ่อนลงมานิดนึง แล้วก็ เทลงไป เทลงไป เทลงไปนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเทแล้วเราจะ ไม่ให้เส้นรอบรูปเนี่ยมันหายไป เราต้องทำยังไง กด Ctrl แล้วก็ D หนึ่งครั้ง Ctrl D นะครับ เส้นมันก็จะหายไป แล้วก็ได้ตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหม น่าจะขนานอยู่เนาะ ทีนี้ ได้ตัวนี้แล้ว ทีนี้ สังเกตดูครับ เส้นนอกได้แล้ว ทีนี้ผมจะทำเส้นข้างใน ทำกรอบข้างใน โดย คัดลอก layer เลยครับ ง่ายๆ เราไม่ต้องไป นั่งวาดใหม่ เสียเวลานะครับเห็นไหม คัดลอก layer เลย ลาก layer ตัวนี้ ลงไป สังเกตดูครับ มันจะได้ layer Copy ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ layer Copy ตัวนี้ ผมอยาก ให้มันเป็นสี เขียวเข้ม ต้องทำไง ง่ายๆครับ ถ้าเราไม่เทสีลงไปเลยอย่างนี้ก็ double click ตัวนี้ double click ที่ layer บน layer บนสุดก็คือ layer ที่เราเห็นณตอนนี้นะครับ ก็ color เห็นไหม แบบนี้ก็ได้ แล้วก็จิ้มเลย อยากได้สีเขียวเข้ม กดโอเค โอเค แล้วก็ขยับ ใช้เครื่องมือตัวนี้ ขยับกด Shift แล้วก็ขยับไปเห็นไหม กด Shift ค้างไว้แล้วก็ใช้เมาส์คลิก เลื่อนออกมา ตามความเหมาะสมที่เรา จะ มันเหมาะสมแค่ไหนแล้วก็เลื่อนออกมา ประมาณนี้ ทีนี้ ได้ layer ตัวนี้แล้ว ได้ layer ตัวนี้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมทำอีก layer หนึ่งขึ้นมา ก็คือสีนี้ เหมือนเดิมครับ Copy ลากลงไป อันนี้คือ layer บนสุดนะ ทีนี้ผมจะใส่สี ผมจะใส่สี ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ขยับมาตามที่เราต้องการ ทีนี้เมื่อเราได้แล้ว เมื่อที่เราได้ตัวนี้แล้ว อย่าลืมนะครับ อย่าลืมก๊อปอีก layer หนึ่งเพื่อที่จะ ใส่รูปของเราข้างบนใช่ไหม ใส่รูปของเราข้างบน ก๊อปปี้อีก layer หนึ่งมาอีกนะครับ ก็จะเป็น Copy 3 เปลี่ยนสี เดี๋ยว เราเอา layer ตัวนี้ออก แล้วก็เทสีเปล่าๆลงไปก่อนนะครับเทลงไปก่อน เมื่อได้แล้ว ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ในการ แล้ว เมื่อ ทุกท่าน วาดแบบนี้แล้ว กด delete หนึ่งครั้งครับ เป็นไงครับ มันจะแยกมันจะได้ layer ตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมมันจะเป็น เหมือนแบบนี้แล้วใช่ไหม คล้ายหรือยังครับ คล้ายหรือยัง ทีนี้ เดี๋ยวผมจะใส่เส้น ขอบหรือเส้น ขอบสีขาวตรง นี้ก่อนนะครับมาที่ layer ตัวนี้ก็ได้หรือว่าจะกด Ctrl ค้างไว้หนึ่งครั้งแล้วก็เลือกที่ layer เลือกที่ layer ที่เราต้องการทำงานนะครับ ต้องการแก้ไขนะครับแล้วก็มา double click หนึ่งครั้งแล้วก็ใส่ stroke เทสีขาว ปรับขนาดไซส์ จะเอาใหญ่จะเอาเล็กนะครับ ได้แล้วกดโอเค นะครับ ได้แล้ว ทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือรูปใช่ไหม รูปกับตราสพฐ.หรือว่าตา โลโก้ต่างๆที่เราจะนำมาใช้นะครับ ที่ผมเตรียมไว้มี เดี๋ยวโลโก้สพฐ.นะครับลากมาเลย ลากมาเลยลากมาลงที่โปรแกรมของเราเลย แล้วกด Enter หนึ่งครั้ง สังเกตว่ามัน จะไม่เป็น layer ปกติเห็นไหมมันมีสัญลักษณ์ไม่เหมือนเพื่อนเห็นไหม อันอื่นมันไม่มีสัญลักษณ์เราทำให้เป็น layer ปกติก่อนง่ายๆครับไม่ต้องไปอะไรมาก นำสีมาเทลงแบบนี้แล้วก็กดโอเค แค่นี้แล้วก็เสร็จนะครับ ทีนี้ ดูนะครับว่า มันมีอะไรครับนี่ มันมี background มาด้วยใช่ไหม วิธีการลบ background ในกรณีที่มันเป็นสีเดียวกัน เราทำยังไง เราใช้เครื่องมือตัวไหน คลิกขวา ใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ จิ้มลงไป กด delete หายครับ แค่นี้ มาวางตัวนี้ ประมาณนี้นะ เห็นไหม แล้วก็ ใส่ สโตรกให้มัน ใส่เส้นขอบ ปรับขนาดไซส์ มาอีกแล้วตัวป่วน โอเคครับ แล้วก็กดโอเค ได้แล้ว ทีนี้ เราได้โครงแล้ว เหลือข้างล่างใช่ไหม เหลือข้างล่าง เลือก สีก่อน จิ้มเลย เอาสีเขียวเข้ม แล้วก็ใช้คลิกขวาใช้เครื่องมือรูปร่างตัวนี้ ที่เป็นสี่เหลี่ยม วาดเลยครับละเลงวาดลงไป ใช้เครื่องมือ move ตัวนี้ ขยับลงไป โอเค ใส่อะไรอีกสักหน่อยก่อน ให้มันเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้ ให้มันเป็นรูปเว้าลงไป หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ จะประยุกต์เอานะครับ หาเลือกสีขาว เอาจิ้มผมเลย ผมจะจิ้มมาเลย เห็นไหม กด อย่าลืมกดชิป Alternate แล้วก็ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้มันเว้าอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำเส้นตัวนี้อีกเนาะ ทำเส้นตัวนี้อีก โอเค เหมือนเดิมครับเครื่องมือตัวนี้ คลิกขวาเลือกตัวนี้ ซูมเข้าไป ซูม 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 ซูมเข้าไป กดค้างไว้แล้วก็ลาก เหมือนทำให้มันเป็นเหมือนเส้น แต่มันไม่เป็นสีเขียวให้เราใช่ไหม มาเลือกใหม่ จิ้มก่อน จิ้มก่อน แล้วก็กดโอเค ไม่เป็นอีก ไม่เป็นมานี่ ดับเบิลคลิกที่ layer ที่เราสร้างเมื่อกี้ Color เลือกสีจิ้มเอาเลย กดโอเค กดโอเค หรือว่า Enter ก็ได้นะครับ ได้ประมาณนี้ เห็นไหม เส้นบนเสร็จแล้ว เส้นล่าง เส้นล่าง เราไม่ต้องไปวาดอีก Copy Layer เลย Copy Layer Copy ลงมา แล้วก็กด แล้วก็ดึงลงมาเลย ดึงลงมาแบบนี้ กดชิปดึงเส้นให้มันได้แนว ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะใส่ข้อความทีนี้ ใส่ข้อความ โดยเลือกตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ โรงเรียน โอเค ประมาณนี้ คลุมดำนะครับ คลุมดำ แล้ว Ctrl A เดี๋ยวผมจะจิ้มเอาสีแถวๆนี้แหละจิ้มเอาสีตามนี้ โอเค หรือว่าอยากจะได้สีเข้มกว่านี้ ก็เลือกเอานะครับ เหมือนกันไหมโทนสีเหมือนกันไหมก็มาจิ้มเอาประมาณนี้นะครับ ย่อลงนิดนึง ปรับขนาดลงนิดนึง เดี๋ยวขยายใหญ่มานิดนึง กด Ctrl แล้วก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเอาสีเข้มอีกทางกด Ctrl A เลือกสีเลยครับ แล้วก็กดโอเค กดชิปค้างไว้แล้วลดขนาดลง ประมาณนี้นะครับ อยากได้สีไหนจิ้มเอาจิ้มเอาเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาสีลองสีดำดู ให้มันดำเข้มกว่านี้นิดนึง ประมาณนี้ ทีนี้ข้างล่าง มาดูข้างล่างตรงนี้ก่อนเนาะ กดชิปค้างไว้นะครับ ทุกครั้งเลย ประมาณนี้ คำว่าแผนปฏิบัติการตัวหนังสือสีขาวเนาะ แผนปฏิบัติการ สีขาว โอเค สมมติว่า ในกรณีที่เราพิมพ์แล้วมันไปอยู่ข้างล่าง มันไปอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราจับ layer ที่เป็น layer ข้อความนะครับ ดึงขึ้นไปข้างบนไว้บนสุดเลย บนสุดเลย ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ใส่สีเหลืองเดี๋ยวผมจิ้มเอาสีเหลืองทางนี้แหละ โอเค ขยายขึ้นอีกนิดนึง ไปขยับโดนตัวนี้แล้ว โอเคนะครับ ก็จะได้แล้ว ทีนี้ สิ่งที่เราจะทำสุดท้าย layer อะไรครับ layer รูปภาพใช่ไหม layer นี้นะครับ ในการที่เราจะเอาภาพของเรานะครับ ลงไปอยู่ใน ส่วนนี้ เราต้องมาเลือกที่ layer งานของเราก่อนนะครับ ทีนี้ไปเอารูปมาเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้รูปจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ ลากมา โอเค ทีนี้ ขยายก่อนเนาะ ขยายอย่าลืมกด Shift ด้วยนะ ทีนี้ มันทำไมไม่อยู่ในกรอบที่เราทำไว้ใช่ไหม อย่าลืมนะครับ ให้มาที่ layer ของรูปเรา ทีนี้ layer ของรูปจะอยู่ด้านบน layer ของแบบนะครับ แบบก็คือรูปที่เรารูปร่างที่เราจะให้มันเป็นไปตามรูปทรงของที่เรากำหนดไว้นะครับ ทีนี้กด Alternate อยู่ที่แป้นพิมพ์ค้างไว้แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ตรงเส้นระหว่าง แบบบนกับแบบล่างของเรานะครับ คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะลงไปอยู่แล้ว เขาปรับรูปแบบเอานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้หลังจากเสร็จแล้ว วิธีการเซฟอย่าลืมนะครับว่าเซฟเป็นไฟล์แก้ไขเผื่อฉุกเฉินด้วยนะครับ เผื่อ เราอยาก แก้ไขข้อความผิดพลาดอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถเปิดกลับมาใช้หรือว่าเปิดกลับมาแก้ไขได้นะครับ ไฟล์ เซฟนะครับ เซฟ เดี๋ยวผมจะเซฟไปที่ปกแผนปฏิบัติการเนาะ เป็นนามสกุล PSD นะครับ เป็นนามสกุลที่ใช้ ใน Photoshop ที่สามารถแก้ไขได้นะครับ เซฟเป็น PSD กดโอเค เซฟอีกครั้งหนึ่งเป็น Save As Save As ทีนี้ เปลี่ยนเป็น JPG เปลี่ยนเป็น JPG นะครับ ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพ นะครับ ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพให้เราแบบนี้ นะครับ เป็นไฟล์แบบนี้เราก็สามารถนำไปปริ้นได้เลย หรือ อีก แบบหนึ่ง เซฟเป็น PDF ก็ได้นะครับ เซฟเป็น PDF มาเหมือนเดิมครับไฟล์ Save As ไฟล์ Save As นะครับ ไฟล์ Save As แล้วก็เลือกเป็น PDF นะครับ เลือก PDF PDF มาแล้วก็เซฟ แล้วก็กดโอเค เซฟอีก ดูนะครับมันจะได้ไหม ไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวนะ อีกครั้งหนึ่งไฟล์ Save As PDF เอาตั้งชื่อใหม่ก่อน แล้วก็เซฟ ลองเลือกตัวนี้ดูเนาะ เซฟ ทำไมไม่ได้ทำไม error น่าจะมีปัญหาที่โปรแกรมนะครับโอเคนะครับ สำหรับ การ live stream ครั้งนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ ทุกๆท่านนะครับ คุณครูทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ปกนี้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานของท่านนะครับได้ นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็จบการ live stream เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ